สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Tammy Channel ค่ะ วันนี้แทมมี่จะพาไปเก็บเห็ดค่ะ เป็นยังไงตามไปดูกันค่ะ ส่วนคนที่จะพาเราไปเก็บวันนี้คือ ยายโซ <laughs> อุปกรณ์ของเราก็มีรองเท้าบูทนะคะ แล้วก็อันนี้ไม่อย่างอื่นยัง
อันท้าเกี่ยว
เกียว ถุงมือ ครุ ชุดทัมมี่นะคะ หมวกส้ม เสื้อแดง ตอนนี้เราก็กำลังจะออกจากบ้านกันนะคะ อุปกรณ์พร้อมแล้ว โซเฟอร์คันนี้ กับ Honda Wave หนึ่งร้อย ของเขา Honda คู่ใจไปกันค่ะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศบ้านทัมมี่ ทุ่งนา โอ้ยบรรยากาศดีเวอร์ใกล้ถึงแล้วนะคะทุกคน เมื่อกี้ฝนตกอยู่เลย ฝนปล่อยๆ แต่ตอนนี้หยุดละ แดดออกละ ร้อนมากคิดว่าน่าจะถึงแล้วนะคะ โอ้
ถูกไปนี่แบบอ๋อถูกไปเนี่ย
ตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้วนะคะ
เขา
<laughs> แฟชั่นใหม่ <laughs> แฟชั่น สองพันยี่สิบสอง นะคะ
เห็นหน้าเห็นตาเห็นนวด
<laughs> ตอนนี้ทัมมี่ก็ได้ใส่ผ้าปิดจมูกแล้วนะคะ หมวกส้ม ผ้าปิดสีชมพู เสื้อสีแดง แฟชั่นมาก พอปิดหน้าปิดตาแล้วรู้สึกสวยมากค่ะ วันนี้มากับแม่นะคะ สองคน ถุงมือพร้อม อะไรพร้อม คุพร้อม <laughs> นี่นะคะ โอ้หามือเตะสะดุด <laughs> อย่างบ่ได้ <laughs> อย่างบ่ได้หาเห็ดอยู่เตะสะดุดเลย
ล้มแล้วบอก
เออ โอ้เพิ่งเริ่มก็เตะสะดุดแล้วนะคะทุกคน โอ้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 จะไปฮอตซ้ายเนี่ย ตอนนี้เข้าป่ากันแล้วนะคะ ดูเสื้อทัมมี่
โอ้ยเห็ดอย่างนี้นะพี่
เสื้อแม่ นี่ไงคะทุกคนเจอแล้ว จับเอาเลยบ่ เป็นการหาเห็ด ในรอบหลายๆปีดึงแบบไหน
ดึงเอารถ
นี่ พอมาถึงก็เจอเห็ดเลย เป็นการหาเห็ดในรอบหลายๆปีนะคะ ของแทมมี่เพราะว่าเอ้าเอาคู่มาใส่ เพราะว่าชอบค่ะชอบมาหาเห็ดกับแม่เมื่อก่อน พอไปอยู่กรุงเทพก็ไม่ได้ ไม่ได้ ใช้ชีวิตแบบนี้ วันนี้วิถีชีวิตคนป่านะคะมาหาเห็ด ไปดูกันค่ะว่าแทมมี่จะหาเห็ดเจอกี่ดอก <laughs> สิกระบวนบ่เนาะเมื่อนี้ สิได้เห็ดกินแรงบ่เนาะ บรรยากาศรอบๆนะคะทุกคน ถ่ายให้ดูค่ะบรรยากาศ สามร้อยหกสิบองศา ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ใช่ อุ้ยทุกคน ยางหานเสย แอมมี่เดินผ่านมัน เจอแล้วค่ะเจอแล้ว รีบเอาก่อนเด้อ สวยงาม แม่หาเจอเห็ดหลายดอกแล้วนะคะตอนนี้แอมมี่ยังหาไม่เจอสักดอกเลย เหงื่อออกมาก ร้อนสุดๆเอาผ้าออกแล้ว หายใจไม่ออก ไม่ชินไง แทมมี่ยังหาไม่ได้สักดอกเลยคน
นี่เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเนี่ยหมามาหาเกียร์แล้วก็นี่เดี๋ยวเนี่ยหมามา
ไป
ไม่มาเกียร์ไปดิ
เออหามึงเจ็บ
อืม
นี่บอก
เนี่ย
แมนติ
อืม
มันคือดอกน้อยแฮะ
อืมเห็นเรื่อง
ถุงมือก็ไม่ใส่นะคะเอามาเฉยๆ เอาเหมือนอึดอัดเนาะฮ้อนนะ
เฮีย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 มันเห็ดไข่นะ
มันฮ้อนอ้าวย่างไก่ไปซ้าย ย่างไก่ไปทางใด ย่างไก่เซ้ย ย่างไก่ใส่ดอกแล้วนะ
เดี๋ยวเอาได้เลย
ฮะ
สองรอบ อ๋ออ๋อแม่
มันยังมันยัง เออโอ้หามือ เกี่ยวตากไปยี่
เอาไปต่อไป
สองดอกสวยมาก อ่ะแม่
ไม่เก่ง
อันนี้ก็สิเกียวตาค่อยเนี่ยอันนี้ หักลิ้นก่อน
ไปไปเดินดู
เอาบ่เห็นเนาะ เห็ดยังเนี่ย
เห็ดแซ่บ
เห็ดแซด
เดี๋ยว
ใส่ โอ้ ดอกใหญ่มาก
ว้าว
ดอกเท่าหน้าเลยทุกคน
นี่
กินได้บ่หน้าไปอ่ะ
ได้ ท่านเท่าเราก็เอาให้เราหกจะขึ้น
อืม ไม่ใช่นะคะเห็ดที่แทมมี่หา ไม่ใช่ค่ะโบแมนดีใจจนว่าก็สิว่าเห็ดไต่เบื่อ บ่ได้ บ่ได้เซ่ แต่
สองดอกเหรอเอา สองดอกสามดอกเหรอ
อุ้ยเจออีกแล้ว ตอนนี้เหงื่อแตกมาก ร้อนมาก ร้อนคัก สู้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  เจออีกแล้วค่ะทุกคน สีม่วงอันนี้สีม่วง นี่ แล้วก็ตรงนี้อีกอัน เว้ยกระไดล่าอยู่เด้นะ นี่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 เออเป็นบ่
อืม เห็ดปวกก็ว่ามันเป็นแบบ
ใช่ไหมทุกคนถ้าไม่หาเจอ
เออเห็ดเห็ดปวก นี่
ไหน
ปวก เห็ดปวก
สรุป ไม่ใช่นะคะเอาใช่บอก
ใช่ อืม
เอาใช่ อุ้ยหลาย
เห็ดปวกเห็ดปวก
ดิ
เห็ดโคนนะ
กินได้ปะ
ได้ มันคือเห็ดโคนเหรอ
เห็ดโคนอันนี้ทำไม่หาเองคุณนะ ว้าว อยู่ไหนใบไม้ของเราแม่
อืมเห็ดปวก
นี่นะคะทุกคน เยอะมาก ใส่ถุงมืออย่างดีไอ้ส้มอ่ะ อ๋อเฮียเอ้ย เฮ้ยไล่คัก นะ แต่จุ่มนี้ก็ได้แก่งแล้วเนี่ย
จุ่มเดียวเนาะ
Professional
จุ่มเดียวอะเนาะ
อืม จุ่มเดี่ยวไล่ค่ะ บัสซี่สองเห็นเขาเห็นจุ่มมักไงอะ พอแล้วค่ะทุกคนเหนื่อยมาก เหงื่อแตกมาก พอแล้วกำลังจะกลับบ้านแล้วค่ะ เรามาดูกันค่ะว่า หาเห็ดได้เยอะแค่ไหน นี่ค่ะ ที่เราหามาได้ วันนี้หนึ่งแกงค่ะ ชมหน้า ผู้หาเห็ด professional ของเรา มืออาชีพเด้อจ้า ปฏิบัติการหาเห็ดสำเร็จ เย้ ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านแล้วค่ะ ได้หนึ่งแกงค่ะ หนึ่งกลุ่มเบาๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดวิดีโอคลิปดีๆ จากช่อง Tammy Channel นะคะ ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แทมมี่ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย